สวัสดีครับ กลับมาพบเจอกับผมอีกครั้งนะครับ ในทันเทลงทุนทอง เหมือนกับทุกครั้งครับ ผมก็จะมาสรุปภาพรวมราคาทองคำช่วงบ่ายแบบนี้ สั้นๆ และก็กระชับครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทองยังไม่ไปไหนเลยนะครับ เคลื่อนตัวแบบนี้มา สาม วันติดต่อกันแล้วครับ แนะนำนะครับ ช่วงนี้เก็งกำไรระยะสั้น เน้นทำกำไรจากการแกว่งตัวครับ รายละเอียดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
นาคราช ความเชื่อความศรัทธา แห่งวัฒนธรรมลุ่มน้ำโขง บันดาลความมั่งคั่ง และโชคลาภ ดีไซน์บนทองคำแท่งออสสิริส เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเทคนิคปั๊มพิเศษ Gold Stamping เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
ก่อนอื่นเรามาดูกันที่ราคาทองคำในประเทศครับ ตามการประกาศของสมาคมค้าทองคำรวมถึงครับราคาทองคำของทางออสซิสครับ ในฝั่งของราคาสมาคมครับ ช่วงบ่ายมานี้บ่ายสามโมงสี่สิบหกนาทีเนี่ย สมาคม เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ รับซื้อคืนจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อย บาท ขายออกครับ สี่หมื่นสี่ร้อย บาท ประกาศออกมาเป็นครั้งที่สามนะครับ ราคาเนี่ยก็กลับมาไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ราคาเท่ากับราคาเปิดเลย ในส่วนของราคาทองคำของทางออสซิสเองนะครับ เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ รับซื้อคืนจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามร้อยห้าสิบเก้า บาทครับ ขายออกนะครับ สี่หมื่นสี่ร้อยเก้า บาทนะครับ ก็มีแนวโน้มนะครับที่สมาคมจะมีการปรับบวกเพิ่มเป็น ห้าสิบ บาทนะครับ ในส่วนของราคาทองคำสปอตตอนนี้ก็อยู่ที่ สองพันสามร้อยสิบเอ็ด เหรียญครับ กับ สองพันสามร้อยสิบสอง เหรียญ ก็เท่ากับราคาเปิดเลยนะครับ ข่าวสารที่ส่งผลต่อราคาทองคำครับ ราคาทองคำเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ยังคงปิดลบลงอยู่ครับ ปิดลบลงมาเล็กน้อย โดยตลาดเนี่ยถูกกดดันจากการแข่งค่าขึ้นของดอลลาร์ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นไปแตะที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าสี่ จุดครับ รวมถึงครับการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีครับ ที่มีการปรับตัวขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา โดยตอนนี้นะครับนักลงทุนเนี่ยจับตารอดูข้อมูลเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับอย่างใกล้ชิด เพื่อประเมินถึงแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของทางเฟดครับว่าจะเริ่มมีการปรับลดลงเนี่ยเมื่อใดครับ ทีนี้นะครับทองคำตอนนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบพักฐานนะครับ บวกกับตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์นี้นะครับค่อนข้างที่จะเบาบางทำให้ราคาทองคำเนี่ยยังไม่ไปไหนสักทีนะครับ อาจจะต้องไปลุ้นในสัปดาห์หน้านะครับ เพราะมีตัวเลขเงินเฟ้อรออยู่ ในคืนนี้นะครับสหรัฐเนี่ยมีประกาศตัวเลขสำคัญนะครับ เป็นในส่วนของตัวเลขคนว่างงานครับ โดยจะมีการประกาศตอนเวลาทุ่มครึ่ง โดยตัวเลขคาดการณ์ครับ ตลาดเนี่ยคาดการณ์ว่าคนว่างงานคืนนี้จะออกมาเพิ่มขึ้นครับ อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน รายครับ ตัวเลขก่อนหน้านี้นะครับจะอยู่ที่ สองแสนแปดพัน ราย หากว่าคืนนี้นะครับตัวเลขสำคัญอย่างตัวเลขคนว่างงานเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่ามากกว่าครั้งก่อน ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำได้ครับ ก็อาจจะทำให้ราคาทองคำนะครับผันผวนอยู่ในกรอบระหว่าง สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญเนี่ยได้เช่นกันครับคือตัวเลขสำคัญอย่างตัวเลขคนว่างงานในคืนนี้ ราคาทองคำย้อนหลังกองทุนและก็ค่าเงินครับ ราคาทองคำสปอตเมื่อวานนี้นะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบครับเคลื่อนไหวอย่างนี้นะครับมาสามวันติดต่อกันแล้วโดยเมื่อวานนี้นะครับสปอตเนี่ยปรับตัวขึ้นไปทำจุดสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญปรับตัวลงมาต่ำสุดครับจะอยู่ที่ สองพันสามร้อยสาม เหรียญเมื่อวานนี้นะครับสปอตก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบทั้งหมด สิบแปด เหรียญครับ สำหรับราคาทองคำของทางออสซินะครับ เก้าสิบจุดห้า เนี่ยรับซื้อคืนสูงสุดครับจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าร้อยสิบห้า บาทฝั่งขายออกเองนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามร้อยสามสิบ บาท ด้านกองทุนรายใหญ่เกี่ยวกับทองคำนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ วันนี้นะครับยังไม่ได้มีการซื้อเข้ามานะครับหรือว่าขายออกไปเพิ่มนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยมีการเทขายออกไปนะครับล่าสุดก็ถือครองอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบจุดสี่เจ็ด ตันนะครับกองทุน เอส พี ดี อาร์ นะครับวันนี้ยังคงนิ่งอยู่ครับไม่ได้มีการซื้อเข้ามาหรือว่าขายออกไปเพิ่มนะครับก็ไม่ส่งผลใดๆต่อราคาทองคำครับ ในฝั่งของค่าเงินบาทนะครับก็พยายามจะอ่อนค่านะครับหลังจากที่ดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมาเล็กน้อยครับก็ยังคงทรงๆตัวอยู่ครับแต่ก็ยังคงมีความไม่แน่นอนนะครับในความผันผวนที่จะอ่อนค่าครับช่วงบ่ายมานี้นะครับก็มีการปรับตัวอ่อนค่าขึ้นมาบ้างแล้ว คาดว่า ในฝั่งของเงินบาทนะครับจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบนี้ครับ สามสิบหกจุด แปดห้า ถึง สามสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อดอลลาร์นะครับช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็เริ่มเริ่มอ่อนค่าขึ้นมานะครับอยู่ที่ สามสิบหกจุด เก้าแปด นะครับผม ก็เงินบาทอ่อนค่านะครับก็ยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนต่อราคาทองคำในบ้านเรานะครับก็อาจจะอ่อนค่าได้ไปแตะสามสิบเจ็ดบาทนะครับมีลุ้นอยู่ครับ ก็ทำให้การฟื้นตัวของราคาทองคำไทยในบ้านเรานะครับยังคงจำกัดอยู่ครับและยังคงมีความเสี่ยงนะครับที่ทองแท่งในบ้านเราเนี่ยจะมีการพักฐานอยู่เช่นเดิมครับ ในส่วนของดอลลาร์เองนะครับก็แข็งค่าขึ้นมานะครับแตะที่ระดับ หนึ่งร้อยห้าจุดห้าสี่ จุดนะครับโดยปรับตัวขึ้นตามทิศทางอัตราดอกเบี้ยในฝั่งในฝั่งของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรนะครับที่มีการดีดตัวขึ้นช่วงบ่ายมานี้นะครับก็เริ่มแข็งค่าขึ้นมานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า จุดหกแปด จุดครับ ดอลลาร์นะครับเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นบ้างแล้วนะครับก็เป็นปัจจัยกดดันให้ราคาทองคำโลกนะครับมีการปรับตัวขึ้นได้ยากอยู่ครับช่วงนี้ ก็เป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำโลกนะครับดอลลาร์ เริ่มเริ่มกลับมาแข็งค่าขึ้นครับสุดท้ายครับดูกันในฝั่งของข้อมูลทางเทคนิคจากในกราฟรายสี่ชั่วโมงราคาทองคำเมื่อวานนะครับปรับตัวขึ้นทดสอบโซนแนวต้าน สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญเนี่ยเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้สักทีนะครับส่งผลให้ราคาเนี่ยกลับมาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบระหว่าง สองพันสามร้อยห้า เหรียญถึง สอง พันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ เรียกได้ว่าทรงตัว sideway แบบนี้มา สาม วันติดต่อกันแล้วครับ ลักษณะนี้นะครับก็คือเคลื่อนตัวอยู่ในโครงสร้างของกรอบสามเหลี่ยมนะครับที่แคบลง นั่นหมายความว่าราคาตอนนี้กำลังรอเลือกทางครับ สามารถที่จะลงได้ลึกเลยนะครับ ในกรณีที่หลุดกรอบด้านล่างลงมา ส่วนกรณีนะครับที่ดีดตัวขึ้นไปด้านบนได้ก็จะไปได้ไกลเช่นกัน หลุดด้านล่างลงมานะครับ ก็น่าจะลงมาหาหลุดก็น่าจะหลุด สองพันสามร้อย เหรียญลงมานะครับ ก็อาจจะลงมาหา สองพันสองร้อยเก้าสิบ เหรียญ สองพันสองร้อยแปดสิบ เหรียญนะครับ ที่เคยเป็นแนวรับเดิม แต่กรณีที่นะครับที่ดีดตัวขึ้นไปด้านบนได้นะครับ ก็น่าจะไปหาแถวๆ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญ สองพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ มีโอกาสนะครับที่จะดีดตัวขึ้นทดสอบโซนแนวต้านแถวๆ สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หากว่าราคาเนี่ยยังไม่สามารถผ่านแนวต้าน สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ ก็มีโอกาสที่ราคาจะร่วงลงมาหา สองพันสามร้อย เหรียญ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ทำรูปแบบของการพักตัวครับ การปรับตัวขึ้นจึงยังค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่ครับ เมื่อเราดูในส่วนของสัญญาณ อาร์ เอส เอ็น ครับ ก็เคลื่อนตัวอยู่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีเลยนะครับ บ่งบอกถึงราคาเนี่ยไปได้ทั้งสองทางเลยนะครับ ทั้งขึ้นและก็ลงครับ แต่ถ้าสามารถจะอยู่เหนือ สองพันสามร้อย เหรียญไว้ได้ ก็น่าจะมีรอบเด้งสั้นๆนะครับ ขึ้นไปหา สองพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญ สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ที่เป็นแนวต้านนะครับ ที่ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นไปถึง สาม ครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นนะครับ มุมมองของวันนี้นะครับ มองว่าราคาจะมีการปรับย่อตัวลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือย่อตัวลงมาก่อนนะครับ แล้วก็ดีดตัวกลับขึ้นไปนะครับ อยู่ในกรอบนี้แหละครับ ยังคงมองว่าจะยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบระหว่าง สองพันสามร้อย เหรียญถึง สองพันสามร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ เพื่อสะสมแรงในการขึ้นรอบต่อไปครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้แนะนำนะครับว่าเล่นรอบสั้นๆ เก็งกำไรสั้นๆครับ แนะนำว่าเน้นทำกำไรจากการแกว่งตัวของราคานะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ที่มือว่างอยู่แล้วอยากจะเข้าซื้อนะครับ ก็แนะนำนะครับว่าแบ่งเงินนะครับเป็นหลายส่วนครับ รอเข้าซื้อตามแนวรับเพื่อเพิ่มความได้เปรียบครับ วันนี้นะครับมองว่ารอจังหวะในการตั้งรับนะครับ รอจังหวะย่อตัวแถวแนวรับโซนนี้นะครับ สองพันสามร้อยห้า เหรียญ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญนะครับ โซนนี้ย่อไม่หลุดโซนนี้นะครับ ก็เก็งกำไรระยะสั้นเข้าเก็บเพื่อเล่นรอบได้ครับ แต่ถ้าหากหลุดโซนนี้ลงไปนะครับ ก็อาจจะชะลอการเข้าซื้อไปก่อน แล้วไปรอดูท่าทีที่ชัดเจนอีกทีนึงนะครับ ไปรอดูสัญญาณกลับตัวที่ชัดเจนอีกทีนึงแล้วค่อยเข้าซื้อดีกว่าครับ โดยที่ราคาทองคำแท่งนะครับ จะอยู่ที่โซนนี้ครับ สี่หมื่นสองร้อยห้าสิบ บาทถึง สี่หมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จริงๆนะครับ มองว่าในส่วนของราคาทองคำแท่งนะครับ หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นสามร้อย ลงมานะครับ สามารถที่จะแบ่งเข้าเก็บ ได้อยู่นะครับ ทยอยทยอยเก็บนะครับ แนะนำว่าทยอยทยอยเก็บได้นะครับ หลุดต่ำกว่า สี่หมื่นสามร้อย ลงมา สามารถทยอยเก็บได้อยู่ครับ ทีนี้พี่ๆท่านไหนนะครับที่มีสถานะซื้อไว้นะครับเมื่อราคานะครับมีการดีดตัวขึ้นไปนะครับก็แนะนำนะครับว่าให้แบ่งปิดบางส่วนออกไปก่อนหรือปิดบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับ ก็อาจจะต้องคอยดูราคานะครับเพื่อรอจังหวะทำกำไรเป็นรอบๆไปครับโดยมองว่าแนวขายของนะครับจะอยู่ที่โซนนี้นะครับ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เหรียญครับกับ สองพันสามร้อยสามสิบห้า เหรียญโซนนี้นะครับ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า กับ สองพันสามร้อยสามสิบห้า นะครับยังมองว่าราคาจะยังคงเคลื่อนตัวอยู่ในในกรอบนี้แหละครับโดยที่ราคาทองคำแท่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าร้อย บาทถึง สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็อาจจะเล่นรอบไปครับในส่วนของอ่าพี่ๆที่เล่นผ่านแอปนะครับเล่นทำกำไรระยะสั้นนะครับทำกำไรตามการแกว่งตัวของราคาแหละครับ ทีนี้ อ่าพี่ๆที่ อ่ามีในส่วนของราคาทองอ่ามีในส่วนของทองคำแท่งนะครับที่ซื้อมานะครับแล้วก็ทุนต่ำอย่างที่เคยบอกแหละครับว่าทุนต่ำกว่า สี่หมื่น หรือ สี่หมื่น นะครับแนะนำว่าถือไปได้ยาวๆไปก่อนนะครับหรือจะแบ่งปิดมาส่วนอ่าแบ่งปิดบางส่วนออกมาก่อนก็ได้นะครับตามความพอใจหากว่ามีซื้อไว้เยอะนะครับหลายๆไม้เนี่ยซื้อไว้เยอะหลายๆไม้ก็ อาจจะแบ่งขายบางส่วนออกไปก่อนก็ได้นะครับตามความพอใจกำไรมากหน่อยกำไรน้อยหน่อยก็แล้วแต่นะครับแต่อย่างน้อยนะครับแนะนำเลยว่าควรมีส่วนหนึ่งนะครับไว้รอถือยาวนะครับอาจจะรอลุ้นขึ้นไปอยู่เหนือ สี่หมื่นห้าร้อย นะครับตรงนั้น ยังคงทำได้อยู่นะครับ ทีนี้พี่ๆท่านไหนนะครับที่เล่นซื้ออ่าที่ในซื้อในส่วนของราคาทองคำแท่งมานะครับแล้วก็ซื้อมามากกว่า สี่หมื่นห้าร้อย นะครับอาจจะ สี่หมื่นหนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับก็อาจจะต้อง ก็ยังแนะนำว่ายังคงไม่ต้องกังวลไปมากนะครับแนะนำว่าถือรอดูไปก่อนได้นะครับขึ้นมา ขึ้นมารับนะครับก็ขายออกไปขึ้นมาไม่ถึงก็เก็บยาวนะครับยังคงมองว่าตัวเลขสัปดาห์หน้านะครับตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยน่าจะทำให้ราคาเนี่ยเหวี่ยงพอสมควรเลยทีเดียวครับยังคงมีลุ้นอยู่เพราะว่าเงินบาทตอนนี้ก็เริ่มเริ่มอ่อนค่าขึ้นมาแล้วนะครับยังคงพอหนุนได้อยู่ หรือถ้ามีทุนเหลือเยอะนะครับแล้วจะเข้าซื้อถัวเนี่ยก็แนะนำว่ารอให้ราคาเนี่ยลงมาใกล้ๆกับ สี่หมื่น อีกสักรอบหนึ่งก่อนนะครับ ถ้าทุนหมดแล้วก็อาจจะต้องเปลี่ยนสถานะเป็นถือยาวไปก่อนแต่แต่ก็ยังคงมองว่ายังคงไม่น่าเป็นห่วงมากยังคงมีลุ้นนะครับที่ราคาเนี่ยจะมีการ rebound กลับขึ้นไปได้อีกนะครับยังไงเงินบาทอ่อนค่าก็ยังคงพอช่วยไว้อยู่ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบบทวิเคราะห์แต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมครับมาพบกันใหม่ในบทวิเคราะห์หน้าอ่ามาพบกันใหม่นะครับในบทวิเคราะห์หน้าถ้างั้นนะครับวันนี้ก็ขอให้พี่ทุกท่านนะครับโชคดีมีกำไรในวันนี้นะครับสวัสดีครับ
เทรดทองออสสิริสเปิดบัญชีง่าย สะดวก ปลอดภัย เปิดบัญชีง่าย อนุมัติเร็ว เริ่มต้น หนึ่ง บาททอง ซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง สนใจบัญชีเทรดทอง สแกนเลย